ทั้งพระและฆราวาส
ปลอดภัย
เป็นที่ดีใจแก่คน
นครสวรรค์
และนี่คือเมือง
ปากน้ำโพ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
วันนี้ที่เรามาที่เนี่ยเพราะว่าจะมี งานในการที่จะลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันในของหน่วยงานต่างๆก็คือส่วนหนึ่งคือวัด ส่วนหนึ่งคือชุมชนก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ราชการรวมถึงสปสช.ด้วย โดยมีเป้าประสงค์ในการที่จะใช้วัดนะครับเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนแล้วก็สนับสนุนงานทางด้านสาธารณสุขของเราต้องเรียนนะครับแนวคิดของการใช้วัดเข้ามาเนี่ยมีเป็นแนวคิดที่มีมานาน แต่เรายังไม่ค่อยเห็นรูปธรรม ความเป็นวัดเนี่ยเราอาจจะคิดว่าพี่น้องประชาชนเข้าไปทำบุญอย่างเดียวแต่จริงๆวัดเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญในการที่จะเข้ามาสนับสนุนงานหลายอย่างเมื่อกี้ที่เราได้คุยกับท่านรองเจ้าคณะจังหวัดเนี่ยท่านก็ ยกตัวอย่างว่าวัดหลายแห่งเนี่ยก็เป็นหน่วยในการตรวจ อาจจะตรวจโควิดหรือบางที่ก็ให้เป็นที่ที่พักกักตัวของผู้ป่วยนะครับแม้กระทั่งที่เนี่ยก็จะเป็นที่กักตัวของผู้ป่วยได้แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยวัดก็จะเป็นศูนย์ที่มีประชาชนมารวมตัวกันในการที่จะได้รับบริการสาธารณสุขบางอย่าง เช่นการตรวจสุขภาพ หรือวันนี้ที่เรามามามาดูวันนี้ส่วนหนึ่งวัดจะทำหน้าที่ในการเป็นพื้นที่ที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มารับฟังข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับทางด้านสาธารณสุขหรือว่า ให้คำแนะนำต่อระบบในการพัฒนาต่างๆซึ่งก็จะใช้วัดเป็นกลไกสำคัญผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับแล้วก็ถ้าได้รูปธรรมที่ชัดเจนเนี่ยก็มีโอกาสในการที่จะขยายไปสู่พื้นที่อื่นๆทั่วประเทศได้ครับตอนนี้จริงๆในแง่นโยบายเนี่ยมีอยู่แล้วแล้วก็ในหลายภูมิภาคเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่แต่ต้องเรียนว่ามีความหลากหลายในเรื่องของกิจกรรมและรูปแบบที่นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่จะใช้วัดเนี่ยไม่เพียงแค่บริการแต่จะใช้เป็นพื้นที่ที่จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลต่างๆเข้ามาปรับระบบโดยเฉพาะระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในอนาคตพี่น้องประชาชนอาจจะไม่พอใจระบบบริการเราก็ใช้วัดเป็นพื้นที่ในการที่พูดคุยและนำเสนอข้อมูลปัญหาต่างๆเข้าสู่ระบบของเราได้อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตอนนี้ที่เราเปิดบริการสายโทรศัพท์สายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์มาตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยต้องเรียนว่าตอนนี้เฉลี่ยเนี่ยจะมีผู้ป่วยโทรศัพท์เข้ามาประมาณ หนึ่งพัน กว่าราย แล้วก็ทั่วประเทศนะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะอยู่ในเขตพื้นที่ที่เราทราบกันอยู่เป็นข่าวว่ามีการกระจายผู้ป่วยจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นเขตหนึ่งเชียงใหม่ เขตสี่นะครับ เขตหกชลบุรี แล้วก็เขตขอนแก่นต่างๆเหล่านี้ กรุงเทพมหานครเนี่ยจำนวนยังไม่เยอะมากนักนะครับ ก็เป็นหลักประมาณ หนึ่งร้อย สองร้อย คนต่อวันที่โทรเข้ามา ส่วนใหญ่ผู้ที่โทรเข้ามาคือผู้ที่ตรวจ เอ ที เค เอง แล้วไม่ได้ไปตรวจกับหน่วยบริการนะครับ ก็เลยไม่รู้จะติดต่อหน่วยบริการอย่างไร เราก็จะนำท่านเข้าสู่ระบบที่เรียกว่า Home Isolation หากท่านไม่ได้มีข้อห้าม อย่างเช่น ท่านเป็นผู้สูงอายุ มีโรคประจำตัวที่คุมไม่ได้ เป็นโรคอ้วน กลุ่มนั้นเนี่ยเราจะขอเอาเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ถ้าเป็นถ้าไม่ใช่เราจะให้การบริการที่ Home Isolation หรือถ้าบ้านท่านไม่พร้อมก็นำเข้าสู่ Community Isolation ก็ยืนยันนะฮะตอนนี้ระบบต่างๆมีความพร้อมในระดับหนึ่ง ช่วงที่ผ่านมาจะมีร้องเรียนบ้างในเรื่องอาหารนะฮะ ตอนนี้เราลงไปดูแล้ว และขอแนะนำประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนว่าหากท่านเข้าระบบ Home Isolation เนี่ยท่านเข้าเป็นเพื่อนที่ ไลน์ ของสบชนะครับที่ แอท ไซน์ เอ็น เอช เอส โอ หากท่านได้อาหารไม่ดีไม่ถูกใจอะไรท่านถ่ายรูปส่งเข้ามาฮะเดี๋ยวเราจะประสานกับหน่วยบริการในระหว่างที่ท่านรักษาอยู่ เราไม่อยากให้เกิดว่ารักษาเสร็จแล้วถ่ายรูปมาส่งแล้วเดี๋ยวเกิดปัญหานะครับผมครับ
นอกจากหน่วยนั้นหน่วยนู้นหน่วยนี้แล้วก็ยังมี
กรมอนามัยเรามีภารกิจหลักก็คือการ ส่งเสริมสุขภาพด้านสุขภาพแล้วก็อนามัยสิ่งแวดล้อมและเรื่องของการดูแลเรื่องของสุขภาวะของพระสงฆ์นะคะทางกรมอนามัยศูนย์อนามัยเราก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยการขับเคลื่อนผ่านกลไกของการพัฒนาวัดให้เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพและการพัฒนาพระคีลานุปถากหรือพระอาสาสมัครส่งเสริมสุขภาพหรือที่เราเรียกชื่อย่อว่าพระอสวซึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นี้นะคะก็ได้ดำเนินการอบรมนะคะผ่านมาเนี่ยมีจำนวนกว่าหนึ่งร้อยสามสิบรูปซึ่งกลไกอันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่พระคีลานุปถากเนี่ยค่ะจะเป็นกลไกที่ทั้งสื่อสารให้ความรอบรู้กับประชาชนรวมถึงสามารถที่จะดูแลพระที่อยู่ในวัดเดียวกันในที่อยู่ในปกครองเดียวกันนะคะได้ ดูแลเรื่องของสุขภาพค่ะอันนี้ก็เป็นกลไกที่สำคัญและยิ่งในช่วงโควิดค่ะพระคีลานุปถากนะคะท่านก็จะมีความสำคัญทั้งที่จะสื่อสารเรื่องของการดูแลป้องกันตัวเองทั้งในเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างและที่สำคัญคือเรื่องวัคซีนทั้งตัวพระท่านก็สื่อสารความรู้ให้กับประชาชนเกี่ยวกับเชิญชวนให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนท่านให้ความรู้กับพระร่วมวัดกันเพื่อให้พระหลายๆรูปนะคะได้ไปฉีดวัคซีนเพราะพระนี่ก็มีทั้งพระที่มีพระที่มีอาวุโสนะคะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนประชาชนทั่วไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับสาธารณะต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนหลายหลากนะคะที่ กลไกของพระคีลานุปถากนี่ค่ะเป็นกลไกที่สำคัญหลักที่จะช่วยเคลื่อนงานสุขภาพเพราะเราเชื่อว่าวัดและประชาชนเนี่ยค่ะอยู่คู่กันนะคะค่ะ
โครงการนี้ครับอาจารย์ครับมันสร้างความมั่นใจให้กับภิกษุสงฆ์สามเณรนักบวชเป็นไงครับอาจารย์
ครับ ครับก็คือจังคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์นะครับร่วมกับกรมอนามัยแล้วก็สปสชนะครับได้มีการอบรม พระคีลานุปถากนะครับพระหรือว่าอักษรย่อคือพระอสว ก็คือพระอาสาสมัครดูแลสุขภาพประจำวัดนะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดทั้งจังหวัดนะครับก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบหกรูปครับก็โดยมีผมนะครับเป็นประธานพระอสว ก็คือมีการขับเคลื่อนงานคือที่ให้ พระพระอสวเนี่ยได้ลงพื้นที่นะครับในการเรียนในการอบรมตามหลักสูตรสามสิบห้าชั่วโมงเสร็จแล้วก็กลับไปประจำยังวัดดูแลพระภิกษุแล้วก็สามเณรและในช่วงโควิดอย่างนี้นะครับเราก็มีการเรียนการตรวจ ชุด เอ ที เค เบื้องต้นเนื่องจากว่าเราเราบางวัดเนี่ยอาจจะอสมอาจจะเข้าไม่ถึงหรือแพทย์พยาบาลเข้าไม่ถึงเนี่ยพระอสวก็จะมีหน้าที่ตรงนี้นะครับในการดูแลพระภิกษุ สามเณรภายในวัดก็คืออย่างน้อยก็คือสร้างความ มั่นใจให้กับประชาชนที่มาทำบุญในวัดอย่างเงี้ยครับดังนั้นแล้วพระอสวก็จะมีบทบาท เปรียบเสมือนคล้ายกับอสมเหมือนกันที่ดูแลประจำวัดในวัดดูแลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการป้องกันโรคหรือการให้ความรู้การดูแลพระภิกษุอาพาธนะครับแล้วก็การตรวจ เอ ที เค หรือการป้องกันโรคนี้ด้วยครับ
ครับ ก็ถือว่าอันนี้เป็นโครงการดีๆนะที่พระภิกษุสงฆ์ได้ได้รับตรงนี้เนาะ
ครับ ใช่ครับก็คือตอนนี้นครสวรรค์เราก็กำลังมีการขยายผลจะอบรมรุ่นที่สี่เป็นโมเดลให้กับหลายๆที่นะครับของพระภิกษุนะครับก็จะมีการ ทำงานในการระดับลงพื้นที่นะครับว่าดูแลเรื่องของ สิทธิการเข้าถึงสิทธิการรักษาของพระภิกษุแล้วก็ การตรวจสุขภาพว่าพระภิกษุเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรการต้องรักษาอย่างไรอะไรเงี้ยครับเราก็จะลงพื้นที่เป็นเป็น เร็วๆนี้ครับซึ่งเราได้ร่วมกับกรมอนามัยแล้วก็สปสชครับ
มีคำสอนนะครับที่จะ ส่งเสริมให้ ทุกคนทำความดีแล้วก็ ปฏิบัติตนตามหลัก ศาสนาซึ่งจะส่งผลให้เกิดการ พัฒนาถาวรมีความเจริญอย่างยั่งยืน ในเรื่องดังกล่าวนะครับเราก็ได้มีความร่วมมือกับทางคณะสงฆ์ นะครับโดยทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับแล้วก็ โดยท่านเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลนะครับ โดยคณะสงฆ์นะครับจะได้มีความร่วมมือกันในการพัฒนาร่วมกับ ฆราวาสนะครับหรือเราเรียกว่าร่วมพลังบวร คือบ้านวัดราชการนะครับโดยขณะนี้ทางจังหวัด ก็จะได้ร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของการทำอย่างไรให้ พระสงฆ์นะครับมีสุขภาพดีนะครับซึ่ง ปัจจุบันนะครับพระสงฆ์ท่านก็มีภารกิจมากนะครับ แต่บางครั้งอาจจะ มีความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของทางจังหวัดและหน่วยงานด้านสาธารณสุขหรือทางพี่น้องประชาชน อาจจะช่วยกันส่งเสริมให้พระสงฆ์นะครับมีสุขภาพ พลานามัยที่แข็งแรงนะครับแล้วก็มีโรคภัยไข้เจ็บลดลงนะครับซึ่งก็จะเป็นกำลังสำคัญ ในการที่จะภารกิจของสงฆ์ในสำคัญเพื่อท่านมีความ เข้มแข็งนะครับมีความแข็งแรงในการประกอบประกอบศาสนกิจ ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดนะครับได้ขอกราบอาราธนาพระสงฆ์เนี่ยได้ช่วย แก้ไขปัญหาพื้นฐาน ของจังหวัดหลายหลายเรื่องนะครับ เช่นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน การการทำอย่างไรให้ พี่น้องประชาชนมีจิตใจ ถูกต้องนะครับในการปฏิบัติตนเพื่อให้เกิดการพัฒนา มีเช่นมีความมีระเบียบวินัยมีความขยันขันแข็งมีความ ระเบียบวินัยนะครับหรือเด็กเยาวชนมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ รวมทั้งการรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ของคนไทยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ เราเรียกว่าทำให้บ้านมีความแข็งแรงนะครับ เมื่อบ้านมีความแข็งแรงนะครับเช่นในเรื่องของระดับตำบล เช่นโครงการศูนย์ปฏิบัติการในระดับตำบลซึ่งพระสงฆ์โดยทางพระสงฆ์และก็เจ้าคณะตำบลนะก็จะลงไป สั่งสอนนะครับพี่น้องประชาชนในระดับตำบลหรือ ดำเนินการต่างๆนะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี เมื่อบ้านแข็งแรงนะครับประชาชนก็มีความสุขนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่จะ ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนมีความสุข มีความสุขนี่ก็คือสุขกายสุขใจ แล้วก็มีเมื่อมีความขยันขันแข็ง แล้วเนี่ยก็ทำให้เศรษฐกิจดีครับเพราะฉะนั้นก็จะเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนภายในจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งก็เป็นเป้าหมายการพัฒนาของจังหวัดครับตอนนี้จังหวัดเป็น อาจจะเป็นจังหวัดที่ริเริ่มในเรื่องนี้นะครับโดย วันนี้เราก็ได้ ความร่วมมือจากทางกระทรวงสาธารณสุขโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพ นะครับแล้วก็หลายหน่วยงานนะครับภาครัฐเอกชนมาร่วมกันซึ่งเราจะ ร่วมรวมพลังกันนะครับทุกภาคส่วนโดยเฉพาะร่วมกับคณะสงฆ์นะครับเพื่อทำให้เป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นพลังของสังคมไทย แล้วก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วนะครับเมื่อเราเห็นคุณค่า ของพุทธศาสนานะครับเราก็เอามาใช้ประโยชน์นะทำให้เกิดความเจริญยั่งยืนอย่างถาวรต่อไปครับกิจกรรมของเราวันนี้นะครับก็คือทำอย่างไรให้พระแข็งแรง บ้านมั่นคงประชาชนเป็นสุขครับ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ามันไม่ใช่แค่คณะสงฆ์ในจังหวัดนครสวรรค์เท่านั้น บุคคลพี่น้องประชาชนที่เกี่ยวข้องนะครับที่มาวัดทุกวัด หรือมาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับเกี่ยวข้องหมดเพราะฉะนั้น ถ้ามันปลอดเชื้อโรค ปราศจาก สิ่งที่จะทำให้เกิดความเลวร้ายกับชีวิตนะมันก็เป็นเรื่องดีแม้แต่น้องๆซึ่งเป็น คนไทยภูเขาอยู่จังหวัดตากน้องมาเรียนหนังสือก็ได้รับอานิสงส์ไปด้วย การทำครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างที่บอกว่า ทั้งวัด ชาวบ้าน และผู้เกี่ยวข้อง น้องคนนี้อ่ะถามนิดนึงอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตากครับ
อยู่ที่ตากจังหวัดตากอำเภอครับ
อำเภออุ้มผางครับ
ฮะ
อุ้มผางครับ
อุ้มผางนะครับน้องมาเรียนหนังสือที่นี่
ครับผม
มาเรียนอะไรครับ
เรียน รัฐศาสตร์ครับ
ปริญญา
ปริญญาตรีครับแล้วก็ต่อโทด้วยครับ
ตรีหรือโท กำลังต่อโท
ครับผม
เห็นไหมครับพี่น้องแม้ว่าจะอยู่บนดอยนะครับแต่วันนี้ พี่น้องลงมาแล้วก็เรียนถึงปริญญาโทอ่ะ ขนาดเราอยู่ข้างล่าง บางคนยังไม่ได้ตรีเลย ช่างภาพม หก เองอ่ะ
ครับ
เล่นซะโทเลย น้องเรียนปริญญาอะไรฮะ
ปริญญาตรีครับ
อ๋อเห็นไหมฮะ
ครับ
เนาะนี่คือแล้วเรียนรัฐศาสตร์นะครับเพื่อหวังการปกครองต่อไป นี่เป็นเรื่องดีน้องมาใช้ชีวิตที่นี่นะครับแล้วก็ที่วัดนี้ก็ใสสว่างสะอาดสงบ ดีไหมครับ
ดีครับ
คุณป้านี่ก็เกี่ยวข้องกับวัดเนาะมาทำบุญสุนทาน
จ้ะ มา
เป็นไงครับ แล้วพอ
ดี
จัดการอะไรเรียบร้อยนะ
จ้ะ
เชื้อโรคเชื้อโรคก็
ค่ะค่ะไม่มี
ดีไหม
ดี
อืมถ้าถ้าดีงี้เดี๋ยวป้าก็ไปบวชเป็นชีนะ
<laughs>
<laughs> ขำทำไมล่ะ
แก่แล้วแก่แล้ว
น่าอะไร
สรุปไปสรุปมาสรุปว่า
ดี ดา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  ดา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 นครสวรรค์บ้านฉันใช้ไลปากน้ำโพดังไกลใครๆก็รู้จัก เป็นเมืองดีที่ใครๆก็รัก เป็นเมืองดีที่ใครๆก็รักอกฉันคงไม่หักถ้าขอพำนักหัวใจ ดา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  ดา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  งานนี้นะครับจะทำให้เมืองนครสวรรค์ของเราสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นใช่ไหมครับ
เม เม
<laughs> เมคือใช่นะ <laughs> เม
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ